สวัสดีค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่นิยมมูหนึ่งใบสำหรับเพื่อนที่ผ่านเข้ามาฟังในคลิปนี้ เชื่อว่าเป็นพลังงานของคุณไม่นำไปงมงาย ไม่นำไปเครียดเนาะ ก็เป็นพลังงานของบุคคลที่เข้ามาฟังในคลิปนี้ โอเค เราจะสับไพ่เนาะ หนึ่งใบ ช้างสามเศียรนะคะ สำหรับเพื่อนที่เข้ามาเจอในคลิปนี้ ช้างสามเศียรทำความดีความอุดมสมบูรณ์คนคอยสนับสนุนทำความดีไว้นะ นั่นแหละจะมีคนคอยสนับสนุนคุณ อย่าคิดเอาเปรียบคน หรือว่าว่าร้ายคนอื่น หรือว่าทำการใด ๆ ก็แล้วแต่ที่เบียดเบียนคนอื่นนะ ใต้ไพ่ ปู่ภุชงค์นาคราชตรงไปตรงมาขจัดสิ่งชั่วร้ายบำเพ็ญตบะ บางคนรักษาศีลได้เนี่ย สิ่งชั่วร้ายจะเข้ามาหาคุณไม่ได้นะ แล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ตรงไปตรงมา บางคนสายยานพญานาคนะที่เข้ามาดูในคลิปนี้ แล้วก็มีองค์เทพเนาะช้างสามเศียรเนี่ยเขาพูดถึงคลิปนี้พูดถึงความดี ถ้าคุณทำความดีไม่เบียดเบียนคนจะมีคนคอยสนับสนุนคุณนะคะอ่ะเดี๋ยวขอไพ่ตาที่3ของเรา3ใบเพิ่มเติม ว่า ไพ่นิยมมูเนี่ยคือไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ อยากสื่อสารสิ่งใดเพิ่มเติมนะคะ รักโอ้โห ช่วงนี้จะมีคนมามอบความรักให้กับคุณแน่นอนบางคนเชื่อว่าที่ผ่านมาบางคนแบบทำความดีไว้ หรือว่าถ้าคุณไม่ได้ทำความดีก็ทำความดีตั้งแต่วันนี้เนาะที่มาเจอแล้วเดี๋ยวอนาคตข้างหน้าคุณจะมีคนคอยสนับสนุนเนาะความอุดมสมบูรณ์จะเกิดขึ้น แล้วก็อย่างที่บอกถือศีลบำเพ็ญตบะเนาะถือศีลบำเพ็ญเพียรแล้วก็ตรงไปตรงมา ไม่คดโกงใครสิ่งชั่วร้ายอันตรายจะเข้ามาใกล้คุณไม่ได้โอ้โหวาสนา คุณจะวาสนาดีเพราะว่าความรักเนาะ ความรักถ้าไม่พูดถึงความรักเป็นคู่บางคนอาจได้คู่ดี ซึ่งความรักจะนำมาซึ่งแบบ สิ่งดีๆความอุดมสมบูรณ์ความเพียบพร้อมอะแต่ขอให้คุณเป็นคนดีแล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างตรงไปตรงมา ช่วงนี้บางคนอาจจะอ่อนแอเนาะต้องการกำลังใจหรือต้องการความรัก มีแน่นอนเนี่ยคุณได้รับความอบอุ่น จากครอบครัวกัลยาณมิตรหรือว่าคนรักเนาะถ้าบุคคลที่โสดเนี่ยครอบครัวเพื่อนฝูงจะให้การ support ในวันที่คุณทุกข์วันที่คุณเหนื่อย แต่ว่า คนที่ มีแฟนแล้วอะก็หมั่นเติมความอบอุ่นให้กันเนาะเพราะเหมือน บางคนอะก็คืออาจจะอ่อนแอช่วงนี้เนาะอาจจะเหนื่อยงานหรือว่าไม่ได้พูดคุยกันมากอะไรเงี้ยก็พยายามเติมความรักให้กันแล้วความอุดมสมบูรณ์จะเกิดขึ้นเนี่ยวาสนา มาจากความรักความเข้าใจเนาะ ความที่คอยสนับสนุนซึ่งกันและกัน แล้วก็ทำความดีให้กันเนาะ ประมาณนี้แหละ จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ใช้ความเชื่อส่วนบุคคลใช้วิจารณญาณในการรับฟัง สิ่งดีรับไปสิ่งดีปล่อยผ่านสำหรับเพื่อนที่เข้ามารับฟังก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะช่วงนี้ก็กดไลค์กดแชร์กันเยอะก็ เราก็จะพยายามไป เขาเรียกกดถูกใจแล้วก็เหมือน ตอบคอมเมนต์ให้นะคะ ก็ถ้าพูดตรงไหนติดติดขัดขัดหรือว่าพูดแล้วไปกระทบจิตใจ คนที่เข้ามาฟังก็ขออภัยนะคะ ก็ขอบคุณจริงๆค่ะสำหรับการติดตาม จบแล้วค่ะคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ